สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โครงการหลวงพระราชดำริ ชั่งหัวมันนะครับ เพชรบุรี เดี๋ยวไป ชมกันครับว่ามี อะไรบ้างนะครับ ไม่เคยมาเหมือนกัน ลองเดินชมดูครับ บริเวณนี้มีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ มีน้ำ พืชก็ เจริญเติบโตต้นไม้ เยอะนะครับเท่าที่เห็นนั่นก็มี กังหันลม อยู่นะฮะน่าจะเป็น ให้พลังงาน ไฟฟ้าหรือว่าสร้าง ครับกังหันลมขนาดเล็กๆหลายตัวอยู่ครับ หินโคน หลักของหินโคนนะครับ ธรณีกรมทรัพย์ธรณี อันนี้หินปูน นะครับหินปูน
อันนี้ร่ม ร่มมากจุดชมวิวเขียนเลยนะ
อืม
ไม่ไหว
จะสะท้อนแสงหน่อย อันนี้เป็นแบบจำลอง ภูมิประเทศอำเภอ แก่งกระจานนะนี่ก็จะเป็น ป่าเขา
อะไรอย่าง
เจ้าทีเล็กทีเล็ก เล็กมาเล่นน้ำอยู่ อันนี้ลงทางลาดชัน ที่เราดูหินกันนะเขาเรียกว่า แหล่งเรียนรู้ธรณีวิทยาครับ ดูไดโนเสาร์นี่ ชัดๆเต็มๆตรงนี้ ไดโนเสาร์อยู่นี่
ตรงนี้เดินขึ้นได้ป่ะไม่รู้ตา นี่ตรงนี้เดินขึ้นได้ป่ะ
นั่นนะครับเลี้ยงผาอยู่นู้นไกลๆเลี้ยงผาเลี้ยงผา ฉีดน้ำอยู่
ห้องเปียกเลยเนาะ
เลี้ยงผาอยู่ <laughs> เลี้ยงผา นะครับ จุดชมวิวเก็บน้ำ
โอ้ยเมื่อย
นั่งพักก่อนนะนั่งพักก่อน
อ๋อ
แดดแรงมากครับวันนี้
ร้อนสุดขีดถึงว่ากลางไหวไม่ไหว
กระต่ายน้อย มุมนี้ก็สวยนะครับ มีสะพานทอด เชื่อมกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับชมวิว รอบๆบริเวณนะครับ นี่ก็อยู่บนสันเขื่อน อ่างเก็บน้ำอยู่นะครับตอนนี้
สวยจัง
ต้น สียะลา
ต้นเขาเหมือนดอกเข็ม
สียะลาดูสิครับดอก
อ๋อเหมือนที่เราไปเจอวันนั้นหรือเปล่า
สวยงาม
ไปสุพรรณน่ะ
อ๋อที่อ่างทองนน
ต้นเดียวกันละ
น่าจะ
แล้วคนนั้นก็บอกอะไรโสเปียไม่ใช่ต้นอย่างเงี้ยต้น
คล้ายๆดอกเข็มเลย โครงการ ชั่งหัวมันตามพระราชดำริเดี๋ยวเข้าไป ชมด้านใน
ป้อมนี้ป่ะ นี่ป่ะ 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 ฮะ
จอดตรงนี้แหละใช่มั้ง
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ลงเหล็กกั้นครับตอนเข้ามานะครับ
ใช่เหรอวะ
เลยจากไฟใหญ่ๆโครงการมาสักครู่หนึ่ง เข้ามาสังเกตด้านซ้ายมีป้อมนะฮะแล้วก็มาจอดติดต่อตรงนี้กันนะครับ ครับก็ เอา เอารถเข้ามาจอดด้านในนี่ครับจะเลยตรงนี้มานะครับสถานี ถ่ายน้ำมันชั่งหัวมันนะครับ จะมีรั้วขาวๆตรงนี้ครับเอารถมาจอดตามแนวนี้นะครับครับ เมื่อกี้เข้ามาตรงป้อมเขาจะบอกให้ติดต่อ นะครับที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็มาหน้ารอ รอรถให้บริการเดี๋ยวเรามา คอยรถก่อนนะครับ ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์อยู่ตรง
ครอบครัวนะคะที่ลงทะเบียนไว้รอบบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
หัวมุมนี้
ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ คุณจันทร์สองท่านค่ะเชิญที่อาคารต้อนรับหลังคาสีแดงซ้ายมือด้านในได้เลยค่ะ
ตรงป้าย พีซีซีตรงนี้นะครับพิพิธภัณฑ์ดิน ห้องประชาสัมพันธ์อยู่
ครอบครัวนะคะที่ลงทะเบียนไว้รอบบ่ายสามโมงครึ่งค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะคุณจันทร์สองท่านค่ะเดินมาที่อาคารต้อนรับหลังคาสีแดงซ้ายมือด้านในได้เลยค่ะ
หัวมุมนี้นะครับ รถมาแล้วครับ เอารถอยู่ตรงโน้นเนาะครับผมขอบคุณครับ อ่ารอบสุดท้าย ของวันแล้วมาทันรอบสุด รอบสุดท้ายสิบห้านาฬิกาสามสิบ เดี๋ยวไปขึ้นรถ เขาบอกว่าอยู่ด้านไหนโน้นเดี๋ยว เดินไปขึ้นรถนะครับ ลง ตรงที่มีรูป ปั้นวัวอยู่มั้งครับตรงโน้นอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู กันนะครับไปขึ้นรถ นี่ครับ รีบเข้าไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันรถ เขาบอกให้ มาทางนี้
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า
ไปชมเรื่องราวกัน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ก็ยังมาตั้งนาน
นำไปสู่โครงการต่างๆ ที่เป็นการและมีราษฎรนำมันเทศมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จึงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่นำมันเทศไปวางไว้บนตาชั่งโบราภายในห้องทรงงาน
เนี่ยเอามันเนี่ยเอามันไทยมาไว้บนตาชั่งไง
ต่อมา
หืม
เอามันเทศไว้บนตาชั่งไง
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานไปประทับแรมณวังไกลกังวลอีกครั้ง
เห็นไหมแล้วมันเทศมันก็ขึ้น นะดูดิ มันเทศมันก็ขึ้นบน
ก็
ปรากฏว่า
ตาชั่ง
วางทิ้งไว้เหรอ
มันเทศที่วางอยู่บนตาชั่งนั้น
เออเนี่ยนะมันก็ขึ้นเห็นไหม
มีใบและรากงอกออกมา
เห็นไหม
เอา
โดยที่ไม่มีดิน
เห็นไหม
เอา
และไม่มีการให้น้ำ
เขาก็เลยชั่งหัวมันไงก็ชั่งหัวมัน
พระองค์จึงตรัสว่า มัน
คือชั่งหัวมัน
อยู่ที่ไหนก็ขึ้น
เห็นไหม
และ
อ๋อ
เออเห็นไหม
พระราชทานมันเทศดังกล่าวให้นำมาปลูกไว้ในที่ดินที่
คือมัน มันมันมันขึ้นได้ง่าย
ใช่
พระองค์ทรงจัดซื้อ
ช่างหัวมัน
ใช่
ไว้
อืม
พร้อมทั้งพระราชทานชื่อโครงการว่า
เนี่ยนะท่านซื้อไว้ตั้งส่งร้อยกว่าไร่
โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ
ชมวิดีทัศน์จบแล้วนะครับก็ เดินมาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปเที่ยวชม ในโครงการนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชั่งหัวมันตามราชดำริ โครงการนี้คือโครงการสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า พื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่ ซ้ายมือคือต้นมะนาวยักษ์ มีผลใหญ่รสชาติเปรี้ยวน้ำเยอะหน้าตาคล้ายเหมือนกับส้มโอ กลิ่นไม่หอมมะนาวลูกเล็กนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ซ้ายมือแปลงมะยงชิดผลไม้ทรงโปรดพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า รสชาติเปรี้ยวอมหวานเนื้อกรอบ หน้าตาคล้ายเหมือนกับมะปรางเป็นผลไม้ฤดูร้อน ทางด้านขวามือทุ่งพลังงาน มีแผงโซลาร์เซลล์ต้นกังหันลม ยี่สิบ ต้น ผลิตกระแสไฟได้แล้วทำการส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สับปะรดก็ได้ สับปะรดก็มี
ด้านล่างคือทุ่งหญ้าแพงโกลาปลูกไว้ให้กับโคนม
อ๋อ
กระบือ ก่อนที่ทำเป็นหญ้าสดหญ้าหมักหญ้าแห้งก็ได้
อ๋อกินยาอย่างนี้
พื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ของการเลี้ยงโคนม ซึ่งกรมปศุสัตว์เข้ามาช่วยเหลือดูแลด้วย และมีกระบือด้วย โคนมที่อยู่ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ขาวดำ ลูกผสมโฮลสไตน์ฟรีเชียน
อ๋อมีหน้าค่ะ
ต้นกำเนิดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ หลังคาคอกโคมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟและบ่อใช้กันในโซนนี้
โคนมเขาเรียก
ถัดมาเป็นคอกของกระบือปลักมีอยู่สามตัวด้วยกัน มีฝาแฝดอยู่หนึ่งคู่ เป็นแฝดผู้แฝดเมีย และตัวใหญ่นะอีกหนึ่งตัวชื่อว่าโคทอง เป็นพญาควาย ลักษณะพิเศษมีหน้าผากสีขาวช่องหางสีขาว ปากคาบแก้มเป็นสีแดง
ตัวผู้มั้ง
ข้อเท้าทั้งสี่ข้อเหมือนใส่ถุงเท้า เรียกว่าท้าวขุนนาง
เขาก็ลงที่โคลนดำ
นะครับ กระบือทั้งสามตัวนี้ได้รับการน้อมเกล้าถวายให้กับประเทศ ประกอบอยู่ที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา
สวย
ปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่ที่เพชรบุรีที่ชั่งหัวมัน เป็นเวลายังไม่ถึงปีนะฮะ และอนาคตข้างหน้าอาจมีมาเพิ่มเติมอีกนะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ พื้นที่ข้างๆกันก็เป็นพื้นที่ของการปลูกหญ้า หญ้าตรงนี้ก็จะมีหญ้าแพงโกลาหญ้าลูซี่ที่ปลูกปนกัน
ได้ปูหินเห็นปะ ยาก
ในส่วนทางด้านขวามือพื้นที่เก่าคือแปลงยางพาราทั้งหมดเลย
ไม่ยากขามไม่ได้
มีการเก็บน้ำยาง
หมดแล้วเหรอ
รีบเป็นแผ่นส่งขายกันจริงๆ ปัจจุบันนี้แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งให้กับโคนมไป
แล้ว
ยางพาราก็จะเหลืออีกไม่เยอะนะครับ ยางพาราที่ยังเหลืออยู่คือสายพันธุ์ เจ วี พี แปดสิบ ลักษณะเป็นทรงพุ่มเตี้ยไปเป็นมันสูงไม่เกิน
เขาไม่อัดเทป จับ
ห้า เมตร มีการเก็บน้ำยางและอย่างที่แจ้งไปนะครับ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็จะใช้วิธีการเจาะ ก่อนเจาะต้องมีการอัดแก๊สเข้าไป ชื่อว่าแก๊สเอทิลีน อัดทิ้งไว้สามวัน พอวันที่สี่จึงใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปที่ต้นยาง เฉียงมาทักสี่สิบห้าองศา มีหลอดสำเร็จรูปที่เจาะด้วย
อ๋อต้นยาง ต้นยาง
อุปกรณ์ที่เก็บน้ำยางถ้วยกะลาได้
สูง
แต่ของโครงการจะเน้นเป็นขวดน้ำหรือขวดน้ำอัดลม
เนี่ยเขาใส่กระบอกใส่กระบอก ใช่ไหม
นั่นหมายความว่าจะสามารถเก็บน้ำยางในช่วงที่ฝนตกได้
ใส่กระบอก นี่ต้นไม่สูง
น้ำยางที่ได้มากกว่าวิธีการกรีด แต่น่าเสียดายว่าณปัจจุบันนี้ไม่ได้เจาะแล้ว
นี่
เรียกว่าเป็นแปลงของการสาธิต เหตุผลเพราะว่าไม่ได้เน้นที่เจาะน้ำยางและนำไปขาย จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเก็บแต่ถ้าใครสนใจ
ต้นยางไม่สูงนะ
ก็อยากศึกษาดูงานได้
ต้นเตี้ยไป
ซ้ายมือชมพู่พืชสารงขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี มีผลสีเขียวก้นชิดอมชมพู
เขาเก็บไปขายตรงนี้
หน้าตาคล้ายเหมือนกับระฆังคว่ำ ตรงนี้เป็นแปลงมะนาวนะครับปลูกโดยนำมะนาวยักษ์
มีลูกเบ้อเร่อเลยตรงนู้นน่ะ
ปลูกกว่าหนึ่งปี
ต้นนู้น
ต้นแข็งแรงตัดยอดต่อกิ่งด้วยมะนาวแป้น
ไปหมด ตรง
เหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่ารากมะนาวยักษ์มีความใหญ่หาอาหารกินเก่ง ที่สำคัญทนความแห้งแล้งได้สูง จึงเป็นที่นิยมทำกันแบบนี้ในเขตพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง
มีน้ำ
และในส่วนด้านหน้างานพัฒนาที่ดิน
ปลูกกล้วยไว้ป่ะ
ดูแลเรื่องของการทำปุ๋ยปุ๋ยฟ้าปุ๋ยหมัก และมีโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนด้วย
อ๋ออยู่ไส้เดือนไปพ่อ
ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีเล็กอายุสองสายพันธุ์
นี่
สีแดงเล็กคอนนะครับ
ไก่อารมณ์ดี
แล้วก็มีรถไอแลนด์แดงด้วยเห็นไหมครับ เล็กก็อยู่สองสายพันธุ์เลย
โอ้ใหญ่
ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นต้นยางนาไม้เนื้อแข็ง เหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์
โอ้ต้นนี้ใหญ่
ความสูงของต้นยางนาสูงได้ถึง
นี่ใหญ่
สิบถึงห้าสิบ เมตร ความยาวรอบต้น สองถึงสาม คนโอบได้ และต้นยางนามีลักษณะเด่นๆ เด็กๆนำมาเป็นของเล่นได้ ที่เรียกกันว่าลูกยางลูกบินหรือว่าลูกไม้หล่นไกลต้น ด้านซ้ายมือเป็นแปลงกล้วยเล็บมือนางลักษณะเรียวเล็กสุกอร่อยหวานพอดีคำ นิยมปลูกแถวทางภาคใต้ และทางด้านขวามือนะครับ
ก็เราไปไปดู
นี่คือหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่อง
เฮ้ยยังจะได้นั่นเลย
ลักษณะหน้าตาคล้ายๆเหมือนกับต้นอ้อยเหมือนกับต้นกกนะครับ
ยังจะหญ้าอะไรวะ เออ อะไรวะไอ้นี่นะเขา
ปลูกแล้วสามารถตัดขายให้กับกลุ่มคนที่เลี้ยงโคได้ ซ้ายมือเป็นโซลาร์เซลล์มีการติดตั้งทุ่นลอยน้ำเรียกว่า floating มีทั้งหมด เก้าสิบหก แห่งด้วยกัน ด้านขวามือตรงนี้เป็นจุดที่มีการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล จากน้ำมันพืชกากปลาอ้อยข้าวโพดหัวมันก็ผลิตได้
เบาจ๋า
ด้านในมีโรงสีข้าวตัวอย่าง
ก็
แต่เมื่อก่อนได้ใช้งานจริงอยู่ที่สวนจิตรลดา มีอายุโรงสีที่ ห้าสิบสี่ ปีได้
ก็จะพัก
และมีฉางข้าวด้วยอยู่ข้างๆกันนะครับ ของทั้งหมดนี้ได้ย้ายมาจากโครงการสวนสวนจิตรลดานะ ด้านหลังด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีโรงเรือนเพาะเห็ด ซึ่งมีเห็ดหลายชนิดหมุนเวียนเข้าเพาะตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูนางฟ้าภูฐาน เห็ดเป่าฮื้อ เห็ดนางรมดำ เห็ดโคนญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับ
ถึงแล้ว
และทางด้านขวามือตรงนี้เป็นพื้นที่ของการปลูกมันเทศญี่ปุ่น ถือว่าเป็นที่มาของชื่อโครงการได้
หวานมันเลย ไม่เห็นมีต้นเลย
นะซึ่งตอนนี้เราปลูกเป็นมันเทศสีเหลือง
ไม่ขึ้นเหรอ ยังไม่ขึ้นเหรอ
ใช้เวลาในการปลูกเก็บเกี่ยว เก้าสิบวัน
มองไม่เห็น
ครบกำหนดเก็บแล้วไม่ทานทันที
รู้เหรอ
เขาก็หมุนเวียนกันไป
รสชาติจืดมีแต่แป้ง ต้องเก็บพักก่อนหนึ่งสัปดาห์ให้แป้งเป็นเป็นน้ำตาลก่อน
ไม่ชอบมะนาวลูกเบลอเธอ
ให้เกิดความหวานก่อนถึงนำไปเผาทานได้
มันมีน้ำจริงนะ ไม่รู้ไม่เห็นบ้านในหลวงเลย
ตรงนี้เป็นอาคารบรรจุภัณฑ์หรือว่าโรงแพ็ค
อ๋อนี่ไงเกษตร
เก็บพืชผลทุกอย่างส่งมาที่อาคารหลังนี้เพื่อทำการล้างคัดแยก
ที่นี่
แล้วก็มีการตรวจสอบสารเคมีกันด้วย ซ้ายมือตรงนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่
เจอบ้านในหลวง
ด้านในก็จะมีผักสลัด เป็นปลูกเราจะเน้นเป็นปลูกพืชผักสวนครัวตรงนี้
ไอไอมะเขือเทศ เที่ยวหมดเลยเออ
หมุนเวียนสี่สิบ ชนิด มีทั้งพืชไม้เลื้อยและแบบยืนต้น การเก็บพืชผักของการเก็บกันอยู่สามวัน มีวันจันทร์วันพุธ
ต้นเนี่ยมาเหลืองเหลืองต้น
วันศุกร์เก็บแล้วส่งไปที่ร้าน Golden Press สาขาหัวหินที่ส่งไปนะครับ
ต้นเหลืองเหลือง หัวหิน
และมีการจำหน่ายอยู่ร้านค้าช่างหัวมันทางด้านหน้าด้วย
หัวหิน
และที่ร้านค้าของเราทางด้านหน้ายังมีสินค้าแปรรูปจากไร่ประเทศรวมพร้อมทาน ถือว่าเป็นของฝากหรือว่าของทานเล่นบนรถกันได้เลยนะครับ
แวะไปซื้อ
ใกล้กันตรงนี้ซ้ายมือก็จะมีกล้วยหอมทอง
ข้าว
พื้นที่นิยมปลูกในจังหวัดเพชรบุรีจำนวนมาก และใกล้กันตรงนี้ก็เป็นต้นชมพู่เพชรสายรุ้ง
ต้นยังไม่ถูก
ต้นแม่พันธุ์อายุเกิน สิบ ปีไปแล้วนะครับ ลักษณะของชมพู่พันธุ์นี้มีผลสีเขียวก้นชิดอมชมพู ราคาที่จำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึง สามร้อยบาทต่อกิโล
ชมพู่เพชรใส่ลุง
ไม่เอา
ตอนนี้เริ่มที่กำลังติดดอกกันอยู่อีกไม่
สีเขียวอ่ะ น่ะน่ะเห็น
อ่า
นานจะออกผลผลิตกัน
ลูกแล้วน่ะ ลูกออกแล้วน่ะ
ด้านขวามือโรงงานแปรรูปนมผลิตเป็นนมจืด มีแบบพาสเจอร์ไรซ์และสเตอริไลซ์นมได้จากในฟาร์มของโครงการมีการรับซื้อจากสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ด้วยครับน้ำนมณตอนนี้เรามีการผลิตเป็นไอศครีมนมสดไอศครีม soft serve จำหน่ายภายในโครงการอีกด้วยนะครับในส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ดอกสีส้มๆสวยๆเรียกกันว่าแคแสกแคแดงหรือเรียกยางแดงก็ได้เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางให้ร่มเงา
นี่สวยอ่ะ อ๋อเหมือนที่บ้านเราป่ะ ต้นเดียวกัน
ถัดมาเป็นอ้อยสำหรับคั้นน้ำชื่อว่าสายพันธุ์สุพรรณบุรี
เนี่ยต้นเดียวกัน
ห้าสิบ และยังมีแปลงของแก้วมังกรซึ่งปลูกกันอยู่สามสีด้วยกัน มีสีเหลืองพันธุ์อิสราเอล สีขาวพันธุ์เวียดนาม และสุดท้ายสีแดงพันธุ์ไต้หวัน น่าเสียดายว่าผลผลิตยังไม่ออกกันในช่วงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นแปลงนาข้าวซึ่งเรามีการเก็บเกี่ยวข้าวกันไปแล้วเป็นข้าวพันธุ์กขสี่สิบสามระดับน้ำตาล
เราเนี่ย เป็น
น้อยนะครับและความหวานต่ำเหมาะกับกลุ่มคนที่รักสุขภาพ
อืม
และมาถึงจุดที่สำคัญที่สุด และนี่คือบ้านเลขที่หนึ่งบ้านไร่ของพ่อ พ่อหลวงเสด็จประทับทรงงานจริงนะบ้านหลังนี้ หลายท่านให้ความสนใจในตรงนี้สามารถเดินย้อนกลับมาชมมายืนบริเวณขอบรั้วหน้าบ้านพ่อเพื่อทำการถ่ายรูปคู่กับบ้านพ่อได้นะครับ ไม่ว่าจะมาแบบคณะหรือว่ามาแบบ walk in ส่วนตัว แต่ก็สามารถมาถ่ายภาพได้
เนี่ยฉันอยากจะมาเดิน
แต่บ้านนี้ไม่สามารถเข้าชมภายในได้นะครับตรงนี้
ถ่ายรูปข้างนอก
แนะนำเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งเนินเขาด้านขวามือด้านนอกไปเลยนะครับ บนเนินเขานะครับก็จะมีอาคารหลังให้ญ่อีกหนึ่งหลัง
โอ เย็นจังเลยอ่ะ
อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้
ตรงนี้โล่งดี
มีความสนใจก็สามารถขึ้นชมได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยปฏิต่อที่ป่าไม้ได้เลยนะครับ
อยากให้คุณไปเดินชม
และทางด้านซ้ายมือก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รับความนิยมเข้ามาถ่ายภาพตาชั่งหัวมันนะครับ สนใจก็มาแวะถ่ายภาพกันตรงนี้ได้สำหรับรอบนี้
อ๋ออยากอยากอยาก
จบการนำชมเพียงเท่านี้ให้ทั้งสองท่านเดินทางกลับโดย
อยาก โอเค
สวัสดิภาพขอบคุณครับ
โอ้
นี้เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอเค มันจะเหี่ยวไหมเนี่ย ที่จะไปปลูก <laughs> ก็ตอนแรกว่าจะ
นี่เขาเขาทำเป็นต้นพันธุ์แล้วก็มาเสียบยอดเอามะนาวแป้นบ้านเราอะเสียบยอด
แวะขายกลับ อืม
นี่เอามาอุดอุดหนุนอุดหนุนหน่อย เออช็อปช็อปช็อป ร้านเขากล้อง นี่ข้าวหอมมะลิ ครับ ข้าวกขสี่สิบสาม จะมีฟักทองเลย อันนี้ก็นมนม
เกิด
นม
มันเย็น
นมไอศครีมที่แปรรูป
แล้วนี่น่าจะมา
จากฟาร์มของ
เข้าไปอยู่นะจริง
ในโครงการนะครับ ก็มีขนม
อันนี้คือ
นะจิตรลดานม นมเม็ดนะเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆทาน ครับไม่รับเด็กรุ่นใหม่ได้ทานนมเม็ดบ้างหรือเปล่าครับ มีคุกกี้เนยรสกาแฟด้วยรสนมรสวานิลา ครับ นี่นี่นี่แพ็กเกจ กินกันอะไรเด็กๆนม นมเม็ดนมเม็ด
ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น
สเปรย์ฉีดเท้ากลิ่นมะนาว
ไม่มีฉีดยุง
นี่เจลล้างหน้า
ไม่มีฉีดยุง
ผสมสารสกัดแตงกวา
อันนี้คืออะไรวะ
นี่ <coughs> แอลกอฮอล์สเปรย์ ผสมสารสกัดจากไบโอลีฟ <coughs> น้ำน้ำผึ้งขวดเล็ก
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้เหรอ
อะไรเอาชุดใส่บาตร
ชุดสังฆทาน <laughs> จิตรดารวมๆนี่ไงน้ำผึ้ง
นี่เท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่ขวดละเท่าไหร่ไม่เห็นเขาบอก
น้ำผึ้งเท่าไหร่ครับ
นี่ไงนี่
น้ำผึ้ง ครับ สองร้อยยี่สิบ
แกมา
ชามะละกอ
แกเอามาอ่านที่ข้างหลังเนี่ยเอามา
ชาตะไคร้ชาใบหม่อน
เห็น
ชาก็คือน้ำชาก็ชงชา
ไปกินเพื่ออะไร
สรรพคุณย่อยไขมันก็ชาทั่วไปล้างระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้น
อ่าใช่
การทำงานของตับ ก็
ไม่ได้ทำให้
น้ำมันแก้ผื่นคัน น้ำมันแล้วก็ยาดมสมุนไพร น้ำมันนวดสมุนไพร น้ำ <coughs> มันเขียว หิมเสนน้ำ แล้วมีอะไรน้ำมันแก้ผื่นคันนะครับ อันนี้มีน้ำมันนวดตัวแม่มีน้ำมันนวดตัวด้วยทำ ผสมจากลูกมะกรูด นะขนมขบเคี้ยว มุมนี้นะครับ นี่มีกล้วยกวนด้วย คุกกี้ถั่วเหลืองอาซี่ ครับมันไม่กล้วยฉาบเนี่ย คุกกี้เม็ดมะม่วงคอนเฟก ขนมปังกระเทียม นะครับนี่ก็ นี่มัน วันนี้ก็เป็นแบบไอ้คุกกี้มีสับปะรดนะครับ ไส้สับปะรดประมาณนั้นทำเป็นแบบหอยเลยนี่เป็นตัวหอยเลยน่ารัก ขนมผิงเนี่ยขนมผิงเด็กๆรุ่นใหม่รู้จักหรือเปล่า อันนี้เขาเรียก ขนมอะไรคล้ายๆเยลลี่กรอบๆครับ อันนี้ก็มัน ไอ้ มัน มันมันหวานเส้นๆกรอบๆของกินก็หลากหลายอยู่ครับ อันนี้ก็ได้ พอสมควรแล้วอุดหนุนโครงการของพ่อ นะครับ ไอศครีมโยเกิร์ต
ก็หกสิบ
สองกระปุก บวกไปหกสิบ
เป็นเท่าไหร่
คิดตังค์ได้ว้าว มา
เฮ้ยมันคนละสีนี่ใช่ป่ะ
ไอติม
เธอลองแกะ
น่ากินมากเลยครับนี่ ไอติม
สับปะรดมันก็เหมือนกันนี่หว่า
ไอศครีมโยเกิร์ตผสมผลไม้รวมเขาบอกเขาบอก
เหมือนกัน
ผลไม้รวม เอ๊บ อืม อืม อร่อย
มันจะเปรี้ยวๆ
อืม
เพราะมันคือโยเกิร์ต